ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเจ๊ฝน นครปฐมพี่น้อง เอาก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันพุธนะครับ วันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ลาวพัฒนาออก 833 890ครับส่วนเลขล่างก็ออก38เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเก้ฝนนครปฐมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง อาสิได้นะครับ มึงดูครับ มือวันพุธที่27 21 กุมภาพันธ์ 2567ลาวพัฒนาเจ๊ฝนนครปฐม บนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4มา3พี่น้องมึงเกมันจับคู่ให้39 37 38บ่มี <laughs> มีเบิ่น88 44นะครับ โอ้เสียดาย เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวก็ถือว่า หลุดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ้าวมาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเลขวิ่งก็ยังเดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ที่23นะพี่น้อง ครับ เจ๊ฝนนครปฐม ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ก็เตรียมเบิ่งก่อน7กับ2เน้นที่2พี่น้อง ครับมาเบิ่งชุดวินพี่น้อง ชุดวิน0 2 3 7 8 9นะครับ ชุดวินกัน ครับมาเบิ่งเกจับคู่นะครับเนาะ2 3 2 7 2 8นะครับ70 30 20นะครับ ครับงวดนี้บ่มีตัวกันได้พี่น้องเด้อ ครับ บ่มีตัวกันมีแค่นี้นะครับ6หางแค่นี้ แต่ว่าอาจารย์เกฝนเพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องนะอันเลขจับคู่ แต่ว่าติด2ก็จะมี23 27 28 20นะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเน้นที่2นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิทาสีไว้จักหน่อยติด2นะพี่น้องเด้อ ก็สิน้อยหางเก่า ครับ เอา7030เหลือ2หาง ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งนะครับได้เกมันส่งมาให้ ครับ 23/2/67 ชุดวินบ่ครับ0 2 3 7 8 9 วิ่ง7กับ2เน้นที่2บ่ครับเจมันขีดเส้นใต้ไว้ให้23 27 28 70 30 20นะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้อง เฮามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาวันนี้ขอให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเกฝนนครปฐมเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา มาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นคำเก่ามักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อชุดวินกันบ่ครับ คันบ่มักที่เกมันจับคู่ให้เฮาก็จับเอา37 38 39ไปอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม